โดนจวกยับวัยรุ่นลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในอ่างล้างหน้า โดยเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา World of Buzz ได้เผยแพร่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอกลุ่มวัยรุ่นชายกลุ่มหนึ่งที่กำลังใช้อ่างล้างหน้าของโรงแรมแห่งหนึ่งในมาเลเซียลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนกลายเป็นไวรัลบนทวิตเตอร์โดยชาวเน็ตนั้นต่างพากันรุมตำหนิภาพพฤติกรรมดังกล่าวและกล่าวว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่น่าขยะแขยงโดยคลิปดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ลงในแพลตฟอร์ม TikTok แต่หลังจากที่โดนกระแสตีกลับอย่างรวดเร็วหนึ่งในวัยรุ่นชายที่ลงคลิปก็ตัดสินใจลบวิดีโอดังกล่าวออกอย่างรวดเร็วแต่ทว่าก็ไม่ทันซะแล้วเพราะคลิปดังกล่าวนั้นถูกบันทึกเอาไว้ก่อนที่จะถูกนำมาเผยแพร่บนโลกทวิตเตอร์อีกครั้งนั่นเองซึ่งภายในคลิปได้เผยให้เห็นกลุ่มวัยรุ่นชายกำลังอยู่ภายในห้องของโรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงกัวลาลัมเปอร์และเมื่อเดินเข้าไปในห้องน้ำก็เห็นชายวัยรุ่นอีกคนหนึ่งกำลังลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป2ห่อภายในอ่างล้างหน้าทั้งที่ใกล้ๆนั้นก็มีโถส้วมอยู่ไม่ห่างและแน่นอนว่าภาพดังกล่าวนั้นทำชาวเน็ตถึงกับอีและรับไม่ได้กับพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้ในขณะที่บางรายก็วิจารณ์หนักบอกว่าพฤติกรรมดังกล่าวนั้นน่ารังเกียจและดูโง่เขลาขณะที่บางส่วนก็มองว่าคลิปดังกล่าวนั้นอาจจะถูกถ่ายเพื่อสร้างคอนเทนต์เรียกยอดวิวให้คนเข้ามาดูคลิปของพวกเขาเท่านั้นและต่างคนก็คิดว่าพวกเขาไม่น่าจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดังกล่าวจริงๆ